ค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่าในกรณีที่ เรามาดูตัวอย่างก่อนว่า ในกรณีที่ตรงนี้เป็นลบ นะ แล้วตรงนี้เป็นลบทั้งคู่ เราก็จะบอกว่าเป็นอันนึงบวกอันนึงลบ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย มันเริ่มมีตัวกำลังสองหรือมีตัวเลขเนี่ยเข้ามาเพิ่มข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการแยกจะต้องระวังมากขึ้น อย่างอันนี้มี 2x กำลังสอง บวก 11x แล้วก็ลบกับ 21 ดังนั้นตัว 2x เนี่ยเราก็สามารถแยกเป็น 2x กับ x ได้ นะคะ เราก็ต้องแยกเป็น 2x กับ x ก่อน คราวนี้พอเราแยกเป็น 2x กับ x เราก็ต้องคิดต่อว่าเนื่องจากตรงนี้เป็นลบ ต้องมีอันนึงบวกอันนึงลบ มีอะไรที่บวกลบได้ 21 บ้าง เราก็อาจจะมี 1 กับ 21 นะคะ การสลับที่ส่งผลด้วย เพราะว่า มันมีตัวเลขมาอยู่หน้า x 1 วงเล็บ เพราะฉะนั้นการสลับที่ส่งผลด้วย 1 กับ 21 21 กับ 1 นอกจากการสลับที่ส่งผลแล้ว เครื่องหมายก็ส่งผลด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้ใหม่ก่อนว่า เป็น 1 กับลบ 21 ลบ 1 กับ 21 ก็ได้นะคะ 21 กับลบ 1 ก็ได้ หรือลบ 21 กับ 1 ก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้คู่นี้ เราสามารถใช้ 3 กับ 7 ได้ ก็เป็น 3 กับลบ 7 ลบ 3 กับ 7 7 กับลบ 3 แล้วก็ลบ 7 กับ 3 แล้วเราก็เลือกคู่เหมือนแต่งตัวตุ๊กตาค่ะ เอาเข้าไปใส่ อย่างตัวอย่างเนี่ย ครูเลือกคู่นี้ ก็คือลบ 3 กับบวก 7 ครูก็เอาลบ 3 กับบวก 7 เข้าไปใส่แทน เห็นไหมคะ วิธีเช็คตัวตรงกลางว่าได้ 11x ไหม วิธีเช็คให้เช็คแบบนี้ก็คือ เอาใกล้คูณใกล้ ได้ลบ 3x แล้วก็ไกลคูณไกลได้เป็น 14x แล้วเอา 2 ตัวนี้มาบวกกัน เราจะเห็นว่ามันจะได้ 11x ตรงกลางกับที่เขาบอกพอดีคือตรงนี้ นะคะ ถ้าเรามองจากตรงนี้ไม่รู้เรื่องเราไปดูตัวอย่างของเราก่อน กรณีที่เป็น 2x กำลังสอง เช่นข้อ 12 ข้อ 12 นะคะครูเอามาเขียนตรงนี้ก่อน ข้อ 12 เนี่ย โจทย์เขาบอกว่ามันคือเท่าไหร่ มันคือ 2x กำลังสอง 2x กำลังสอง บวก x แล้วก็ลบ 6 คราวนี้ครูก็แยกเป็น 2 อันแล้ว คือ 2x กับอะไรคะ 2x กับ x แต่เราต้องมาคิดแล้วว่าลบ 6 เนี่ย มันเป็นอะไรได้บ้างลบ 6 ก็อาจจะเป็น 6 กับลบ 1 ลบ 6 กับ 1 1 กับลบ 6 ลบ 1 กับ 6 ได้ หรือที่ได้ 6 อีกก็จะมี 2 กับลบ 3 ลบ 2 กับ 3 3 ขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ 3 กับลบ2แล้วก็ลบ3กับ2สมมติว่าครูเลือกคู่นี้ก่อน เป็นบวก2กับลบ3ครูเช็คตัวตรงกลาง เช็คตัวตรงกลางตรงนี้ครูได้เป็น 2x ตรงนี้ครูได้เป็นลบ 6x ลบ6บวก2ได้เป็นลบ4แต่โจทย์อยากได้แค่บวก x แสดงว่าคู่แรกครูใช้ไม่ได้ ตัดทิ้ง คู่แรกครูต้องตัดทิ้งไปนะคะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่เหมือนเราจับตัวตุ๊กตาเลย เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนใหม่คราวนี้ยังเอา 2x ไว้ข้างหน้าอยู่ ก็จะเป็น 2x แล้วก็ x คราวนี้เปลี่ยนเป็นคู่ 3 เลย เพราะว่าคู่ 1 กับคู่ 2 มันจะต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลาง เราก็จะตัด 2 คู่นี้เลย เราเปลี่ยนไปใส่คู่ 3 ก็คือบวก 3 กับลบ2เช็คตรงกลางค่ะ ตรงนี้ได้ 3x ตรงนี้ได้ลบ 4x เพราะฉะนั้นลบ 4x บวก 3x เหลือลบ x แต่โจทย์อยากได้บวก x งั้นถ้าต่างกันที่เครื่องหมายแบบนี้ แสดงว่าแทนที่เราจะใช้คู่ 3 เราก็ไปใช้คู่ 4 แทน ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบ จากลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะเป็นบวก ตรงนี้ครูก็จะเป็นลบแทน เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ต้องเป็นลบแทนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ก็จะกลายเป็นบวก 4 กับลบ 3 ก็จะได้เป็นบวก x ก็จะได้เป็นบวก x ตามนี้ เพราะฉะนั้นเราเอาคู่นี้มาใส่ ก็คือคำตอบของเราจะกลายเป็น 2x นะคะ ลบ 3 แล้วก็ x บวก 2 นะ คราวนี้เราดูข้อที่เป็น 2x อีกสักอันหนึ่ง ก็คือข้อ 18ลองดูข้อ 18 เดี๋ยวครูเขียนข้อ 18 ก่อน ข้อ 18 บอกว่าเป็นอะไรคะ 2x กำลัง 2 เนาะ แล้วก็ลบ 7x นะคะ แล้วก็ลบ 4 คราวนี้เราก็แยกเป็น 2x กับ x เหมือนกัน 2x กับ x ส่วนเลข 4 เราแบ่งเป็นเหมือนเดิม เราก็จะแบ่งเป็นลบ 2 กับ 2 2 กับลบ 2 อันนี้แบ่งได้แค่นี้นะคะ เพราะเป็นเลขเดียวกัน ต่อมาลบ 1 กับ 4 1 กับลบ 4 ต่อมาลบ 4 กับ 1 แล้วก็ 4 กับลบ 1 นะคะเราเลือกคู่ก่อน สมมุติครูเอาคู่แรก ลบ 2 กับบวก 2ลบ 2 กับบวก 2 เรามาเช็คนะ ลบ 2 กับบวก 2 ตรงนี้เป็นอะไรคะ 4x ตรงนี้เป็นลบ 2x มาบวกกันเหลือบวก 2x ได้ตามโจทย์ไหม ไม่ โจทย์อยากได้อะไรคะ ลบ 7x เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แล้วลบ2กับ2 2กับลบ2ไม่ได้แล้วคำเปลี่ยนแค่เครื่องหมาย แสดงว่า2ตัวนี้ทำไมคะ ใช้ไม่ได้เลย เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร ต้องเปลี่ยนเป็นคู่หลังบ้าง อ่ะพอเปลี่ยนเป็นคู่หลังบ้างครูเปลี่ยนเป็นลบ1กับบวก4อ่ะครูเปลี่ยนเป็นลบ1กับบวก4ก็จะกลายเป็นลบ1แล้วก็บวก4ก็คือคู่แรก แล้วเราลองคูณดู อันนี้ได้เป็นลบ x อันนี้ได้เป็น 8x 8ลบ1จะเหลือบวก 7x แต่โจทย์อยากได้เป็นอะไรคะ ลบ 7x เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ เพราะว่ามันต่างกันแค่เครื่องหมาย เพราะฉะนั้นคำตอบของเราตรงนี้ก็ต้องสลับเป็นอะไรคะ บวก ตรงนี้ก็ต้องสลับเป็นลบนั่นเอง อันคำตอบของเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ 2x บวก1กับ x ลบอะไรคะ x ลบ4นะ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ง่าย ง่ายเพราะว่าในวงเล็บหน้าเราแบ่งได้เป็นคู่เดียว และกรณีที่แบ่งได้เป็นคู่เดียวเนี่ยจะเกิดขึ้นกับจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ ซึ่งจำนวนเฉพาะในที่นี้ก็จะเป็นข้อ 14 ได้อีก เราลองดูข้อ 14 นะคะ จำนวนเฉพาะของเราเป็น 5x กำลัง2ครูลบนะครูมาให้มาดูข้อ 14 ก่อน ขอใช้พื้นที่นิดนึงมาดูข้อ 14 นะคะ ข้อ 14 ของเราเป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกันคือเลข 5 ก็เป็น 5x กำลัง2บวก 4x แล้วก็มาลบด้วย 1 ก็จะแบ่งเป็น 5x แล้วก็จะแบ่งเป็น x นะคะ คราวนี้ลบ1เนี่ยแบ่งได้แค่ 2 อัน ลบ1 1 แล้วก็ 1 กับลบ1 แล้วแต่เราเลือกเลย เพราะว่ามันเป็นเลขเหมือนกัน เหมือน 4 เมื่อกี้ เราก็จะแบ่งเป็น 2 กับลบ2 แล้วก็ลบ2กับ2ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอานี้ใส่ไปก่อน ลบ2 ขอโทษค่ะ ลบ1กับบวก1เราเช็คก่อน อันนี้ได้ไกลคูณไกลได้ 5x ใกล้คูณใกล้ได้ลบ x งั้น5ลบ1เหลือบวก4ได้ตั้งแต่คู่แรกเลย เพราะฉะนั้นข้อ 14 เราจะได้เป็นอะไรคะ 5x ลบ1กับ x บวก x บวก1เนาะคราวนี้ดูจำนวนเฉพาะอีก จำนวนเฉพาะข้อต่อไปอีกคือข้อ 17 นะคะ ข้อ 17 ข้อ 17 จำนวนเฉพาะของเราเป็น 5x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็ไปลบด้วย2แล้วก็แบ่งเป็น2วงเล็บเหมือนกัน ก็คือ 5x กับ x ลบ2เราก็แบ่งง่ายๆอีกลบ2ก็เป็นลบ1กับ2นะคะ1กับลบ2แล้วก็แบ่งเป็นอะไรได้อีกมันไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันเราก็จะแบ่งเป็นลบ2กับ1แล้วก็เป็น2กับลบ1โชคดีที่มันจะมีตัวเดียวที่คูณกันได้2ก็คือ2คูณกับ2คูณกับ1เพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายก็เลยใช้คู่ตรงนี้ได้เลย4อันแต่ถ้าในกรณีที่เป็นเลขอื่นก็จะสลับได้เยอะกว่านี้อีกนะคะอ่ะคราวนี้เราเลือกแล้วเราสมมติว่าเราเอาคู่แรกก่อน เราเอาลบ1มาใส่กับบวก2ก็จะกลายเป็น10ลบ1ก็จะได้เป็น 9x แต่โจทย์อยากได้แค่ลบ3เพราะฉะนั้นตัด2คู่นี้ทิ้งไป ก็เหลือ2คู่ต่อมาก็คือเป็นลบ2กับอะไร ลบ2กับบวก1อ่ะก็จะกลายเป็นลบ2กับบวก1อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 5x อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2x ซึ่งบวกกันจะได้เป็นบวก 3x แต่โจทย์อยากได้เป็นลบ 3x เพราะฉะนั้นคู่นี้ใช้ได้แต่ต้องสลับเป็นคู่นี้เพราะว่าเครื่องหมายมันต่างกันก็เปลี่ยนเป็นบวกอะไรบวก2แล้วก็ลบด้วย1ดังนั้นข้อนี้ ข้อที่ครูบอกข้อ14นะคะข้อ17นะคะก็จะได้เป็น 5x บวก2แล้วก็จะได้เป็น x ลบ x ลบ1นะคะอันนี้ถือว่าง่ายแล้วอ่ะยังมีอีกข้อหนึ่งที่เป็นจำนวนเฉพาะได้ในที่นี้ก็คือ 3x คือข้อ19 19เป็นจำนวนเฉพาะได้ข้อ19นะคะเดี๋ยวครูจะมาเขียนตรงนี้งั้นข้อ19ก็คือ โจทย์คือ 3x กำลัง2ลบ 7x แล้วก็บวกด้วย4นะ 3x กำลัง2ลบ 7x บวก4ครูก็จะแบ่งเป็นอะไร 3x กับ 3x กับ x 3x กับ x ส่วน4เราแบ่งได้เป็นแค่เราแบ่งได้2คู่เหมือนกัน เราแบ่งคู่แรกก่อนเป็นลบ1กับ4 1กับลบ4ลบ4กับ1 4กับลบ1อีกอันหนึ่งก็คือ ลบ2กับ2แล้วก็2กับลบ2กับลบ2อ่ะนี่ก็จะกลายเป็นอะไรถ้าเราเอาคู่แรกก่อน ก็คือลบ1กับบวก4ใกล้คูณใกล้ลบ x ใกล้คูณไกล12 12ลบ1เหลือ11เห็นไหมคะงั้นคู่นี้ใช้ไม่ได้ทั้งคู่เลยต่อมาถ้าเราเปลี่ยนเป็นลบ4กับบวกอะไรคะลบ4กับบวก1ใกล้คูณใกล้ได้ลบ 4x ไกลคูณไกลได้ 3x ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันลบ1ใช้ไม่ได้ งั้นคู่นี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ต่อมาคู่ที่เหลือก็จะกลายเป็นอะไรคะ ครูลบก่อนคู่ที่เหลือก็จะกลายเป็น ลบ2กับบวก2ลบ2กับบวก2เช็คก่อน อันนี้3 2เป็น6อันนี้ลบ 2x ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ 4x ได้ไหม ก็ยังไม่ได้อีก ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูพลาดตรงไหน ใครตอบได้บ้างว่าครูพลาดตรงไหน เก่งมาก ครูพลาดตรงไหนก็คือ ดูนะคะ ที่ผ่านมาที่เราแยกเป็นลบเป็นบวกเนี่ย เครื่องหมายตรงนี้จะต้องเป็นอะไร เป็นลบ แต่บังเอิญว่าข้อนี้เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก นั่นหมายความว่าครูสามารถทำเป็นลบทั้งคู่ได้เลย เพราะฉะนั้นสลับแค่ตัวเลขก็คือ 4 กับ 1 นะคะ 1 กับ 4 แล้วก็ 2 กับ 2 เท่านั้นนะ เช่นอันแรกครูบอกเอาเป็นลบ4กับลบ1 ก็จะกลายเป็นลบ4กับลบ3 ก็เป็นลบ 4x กับลบ 3x ซึ่งรวมกันเป็นลบ 7x พอดี ถูกต้องแล้ว เราก็เอาคู่นี้ไปใส่เลย ก็คือ 3x ลบอะไรคะ 3x ลบ4กับ x ลบอะไร x ลบ1 เห็นไหม ถ้าเรามองเครื่องหมายข้างหลังพลาดนิดเดียว โอกาสพลาดเกิดสูงมากนะคะ อ่ะ และสำหรับข้อที่ตัวหน้ามีหลายคู่ได้ทำยังไง อ่ะ เราก็ลองมาดูนะคะ อันนี้ครูยังย้ำอยู่นะว่ามันเป็นการทบทวนของเนื้อหาในม.2 นะคะ เดี๋ยวครูจะทวนให้แค่ไม่กี่ครั้งของอันแรก เพราะเรายังใช้ทฤษฎีของม.2 อยู่ อ่ะ เรายังมาดูข้อ 21 ก่อน ข้อ 11 เขาบอกว่าอะไรบ้าง ข้อ 11 เขาบอกว่ามันเป็น 4x กำลัง2ลบ 12x แล้วก็บวก9งั้นเฉพาะคู่นี้เราแบ่งได้เป็น 4x กับ x แล้ว หรือจะแบ่งเป็น 2x กับ 2x ก็ได้ ส่วนคู่หลัง เนื่องจากตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ต้องกลายเป็นลบทั้งคู่ มีอะไรที่คูณกันได้ 9 บ้างนะคะ ก็จะกลายเป็น 1 กับ 9 9 กับ 1 แล้วก็ 3 กับ 3 ได้แค่ 3 คู่ แต่ต้องติดลบทั้งคู่ สมมุติครูเอาคู่แรกก่อน คู่แรกของครูคืออะไร คู่แรกของครูคือ 4x กับ x แล้วครูก็ใส่อันนี้ไปก่อน ลบ1กับลบ9โอ้โห ดูนะคะ พอเช็คแล้วตรงเนี้ย มันเป็นลบ 36x กับลบ x มันไปใหญ่เลย โจทย์อยากได้แค่อะไร ลบ 12x เพราะฉะนั้นคู่นี้ตัดแน่นอน จากนั้นมาดูใหม่ ดูใหม่ จากนั้นมาดูใหม่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนลบ1กับลบ9แล้ว ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็น โอเค เปลี่ยนเป็นลบ9กับลบ1ก็คือคู่ที่2เอาเราก็เช็คใหม่ เช็คใหม่ตรงนี้เราได้ลบ 9x ตรงนี้เราได้เท่าไหร่ ลบ 4x รวมกันกลายเป็นลบ 13x ไม่ได้ โจทย์อยากได้ลบ12 คู่นี้ใช้ไม่ได้แล้ว อ่ะ เราลบทิ้ง เอาใหม่3กับ3ล่ะลบ3กับ3เอาใส่ลบ3กับลบ3ไป เราเช็คหน่อย อันนี้ได้เป็นลบ 3x อันนี้ได้เป็นลบ 12x รวมกันได้เป็นลบ 15x อ้าวคู่มันไม่ได้ทุกคู่เลยทำยังไง ถ้าไม่ได้ทุกคู่เราก็เปลี่ยนคู่แรกค่ะ แสดงว่าคู่อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ เราก็เปลี่ยนเป็นอะไร เราก็เปลี่ยนเป็น 2x กับ 2x เนาะ เราเปลี่ยนเป็น 2x กับ 2x ก็จะได้เป็น ก็จะมาใส่ตรงนี้ก่อน 2x นะ อันนี้ก็ 2x แล้วเราลองใช้คู่ที่1สิ คู่ที่1ก็คือลบ1กับลบอะไร ลบ9เอาเช็คก่อนตรงนี้ ได้ลบ 2x อันนี้ได้ลบ 18x รวมกันก็จะได้เป็นลบ 20x เอาเกินอีก อยากได้อะไร ลบ12ไม่ได้อีกแล้ว งั้นเปลี่ยนใหม่เป็นลบ9กับลบ1แล้วกัน เปลี่ยนเป็นลบ9กับลบ1นะ เป็นลบ9กับลบ1ก็เป็นลบ9กับลบ1ใกล้คูณใกล้เป็นลบ 18x ไกลคูณไกลเป็นลบ 2x ก็รวมกันเป็นลบ 20x ก็ไม่ได้อีก ลบไป คราวนี้เหลือคู่สุดท้ายแล้วนะ คู่สุดท้ายของเราคืออะไร อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว งั้นคู่สุดท้ายของเราคือลบ3กับลบ3ลองดูซิ อันนี้ใกล้คูณใกล้ ลบ 6x ไกลคูณไกลลบ 6x รวมกันเป็นลบ 12x ตามโจทย์เลย เห็นไหมคะ ว่าเรามาได้เอาคู่สุดท้ายเลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2x ลบ3กับ 2x ลบ3เพราะฉะนั้นกรณีที่หน้าตัว x กำลังสองเนี่ยเป็นตัวที่จับคู่ได้มากกว่า1นักเรียนต้องจับคู่สลับข้างหน้าด้วย ไม่ใช่สลับแค่ตัวหลังได้อย่างเดียว ต้องสลับทั้งตัวหน้าและตัวหลังด้วยนะคะเช่นอีกอันหนึ่งข้อ13ข้อ13หมดข้อ13กูจะไปเร็วนะ ข้อ13เนี่ยเป็น 6x กำลังสองนะคะ แล้วก็บวก 13x แล้วก็ลบ5ข้อนี้ความยากเกิดขึ้นเพราะตรงนี้เป็นอะไร เป็นลบเราแบ่งคู่แรกก่อน 6x เนี่ยแบ่งเป็นอะไรได้ แบ่งเป็น 2x กับ 3x ก็ได้ แบ่งเป็น 6x กับ x ก็ได้นะคะ ส่วนตัวหลังลบ5เนี่ย แบ่งเป็นลบ1กับ5 1กับลบ5ลบ5กับ1แล้วก็5กับลบ5กับลบ1ได้สมมติครูเอาคู่แรกมาใส่ก่อน เป็น 2x กับ 3x นะคะ ครูเลือกคู่แรกก่อนนะ แล้วครูก็เลือกคู่นี้ก่อน ก็คือลบ1กับบวก5ครูลองเช็คซิ ใกล้คูณใกล้ ลบ 3x ไกลคูณไกลเป็น 10x 10 ลบ 3 เหลือบวก7อ้าวใช้ไม่ได้ งั้นก็ต้องตัด2คู่นี้ทิ้งไปเลย ต่อมาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นลบ5กับบวก1ถ้าเป็นลบ5กับบวก1ลบ5กับบวก1ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 15x แล้วอันนี้ก็จะได้เป็นลบ 2x โอ้ยโอเคเลย ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 13x ตรงกับโจทย์เลย แสดงว่าข้อนี้เราหาคำตอบได้แล้ว ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 2x 2x ลบ5กับอะไร กับ 3x บวก1นั่นเอง เห็นไหม ว่าเราจะเริ่มเห็นชัดไปเรื่อยๆว่า ถ้าเจอกรณีแตกต่างกันทำยังไงได้บ้างนะคะ อ่ะ ต่อไปก่อน ต่อไปเราลองมาดูข้อที่15ก่อนนะคะ ขอลบก่อน เรามาดูข้อที่15ก่อน เรามาดูข้อที่15ก่อนเนาะ ข้อที่15ของเราคือเท่าไหร่นะคะ ข้อที่15ของเราคือ 10x กำลัง2แล้วก็ลบ 18x แล้วก็ลบด้วย4เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าคู่แรกเนี่ยเราแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง เราก็แบ่งเป็น 2x กับ 5x แล้วก็แบ่งเป็น 10x กับ 10x กับ x ก็ได้ ส่วน4เนี่ยเนื่องจากตรงนี้เป็นลบ เราแบ่งได้ทั้งบวกทั้งลบ แต่4มันเป็นเลขคู่ มันสลับได้แค่คู่เดียว ลบ2กับ2 2กับลบ2นะคะ แต่4ก็สามารถเป็นอะไรได้เหมือนกัน ลบ1กับ4 1กับลบ4ต่อมาเป็นลบ4กับ1แล้วก็4กับลบ1อ่ะสมมติเอาคู่แรกก่อน เอาคู่นี้นะ เอาคู่นี้ก่อนนะ ก็จะได้เป็น 2x นะคะ กับ 5x แล้วก็เอาคู่แรกของตัวเลขนี้ก่อน ตัวเลขนี้ก่อนนะ ลบ2อันนี้ก็เป็นลบ2กับบวก2แล้วครูก็ลองเช็คตัวกลางดู อันนี้ก็จะเป็น 4x อันนี้เป็นลบ 10x อ้าว กลับกลายได้เป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ 6x อ้าว ใช้ไม่ได้ อันใช้ไม่ได้ต้องไปใช้คู่หลังแล้ว ลองลบ1กับบวก4สิ ลองลบ1กับบวก4ก่อน อันนี้เป็นลบ1อันนี้เป็นบวก4ลองคู่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ 5x กับบวก 8x มันก็จะห่างกันแค่ 3x ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ต่อมาถ้าคู่นี้ไม่ได้คู่นี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันจะต่างกันแค่ตัวเลข ต่อมาเปลี่ยนเป็นลบ4กับ1ต่อมาเปลี่ยนเป็นลบ4กับ1ครูนะคะครูเปลี่ยนเป็นลบ4กับบวก1ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ 20x ตรงนี้ก็จะได้เป็นบวก 2x ซึ่งต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งต่างกันลบ 18x ตามโจทย์เลยไหม ตามโจทย์เลย แสดงว่าคู่นี้ของเราใช้ได้ คำตอบของเราก็จะกลายเป็นอันนี้ ก็คือได้เป็นอะไรคะ 2x ลบ4แล้วก็เป็น 5x บวกอะไร 5x บวก1ต่อมาต่อกันเลยข้อ16ต่อนะ อีก2ข้อก่อน วันนี้ก็จะเรียนอีกสักถึงตรงนี้ก่อนนะคะ ข้อ16 ข้อ16ก็จะกลายเป็น 4x กำลัง2 4x กำลัง2ลบ 5x นะคะ แล้วก็บวก1สังเกตนิดนึง บวก1ตรงนี้ ถ้าตรงนี้บวกตรงนี้ลบต้องกลายเป็นลบทั้งคู่ เพราะฉะนั้น1จะได้แค่คู่เดียวก็คือ1กับ1แต่4สามารถแบ่งได้เป็น2อย่าง 2x กับ 2x ก็ได้ หรือจะแบ่งเป็น x กับ 4x ก็ได้สมมติครูเอาคู่แรกก่อนคือ 2x กับ 2x ก็จะได้เป็น 2x คูณกับ 2x เราก็ใส่ไปเลยลบ1ทั้งคู่ ก็จะกลายเป็นลบ 2x กับลบ 2x รวมกันเป็นลบ 4x ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ เพราะโจทย์อยากได้อะไรคะ ลบ5เพราะฉะนั้นพอใช้ไม่ได้เสร็จปุ๊บ คู่นี้ก็จะกลายเป็นใช้ไม่ได้ แล้วต้องเปลี่ยนมาใช้อะไรคะ x กับ 4x นั่นเอง คราวนี้มาได้เป็น x กับ 4x เอาลองเขียนใหม่ก่อน x กับ 4x แล้วเราก็เอาอันนี้มาใส่ ก็เป็นลบ1กับลบ1เราก็เอาใกล้คูณใกล้ ลบ 4x ไกลคูณไกล ลบ x พอรวมกันได้เป็นลบ 5x แสดงว่าคู่นี้ก็ถูก คู่นี้ก็ถูก เราก็เอาคำตอบมาใส่ได้เลย กลายเป็น x ลบ1กับ 4x ลบลบ1นั่นเอง เรายังย้ำอยู่นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบที่หาผลคูณได้ตัวหลัง แล้วบวกกันได้ตัวกลางนะ คราวนี้ลบออกก่อน ลบออกก่อนครูขอมาข้อสุดท้ายก่อนข้อที่ 20 ข้อที่ 20 ของครูนะคะเหลืออีกข้อเดียวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเรื่องอื่นในคาบต่อไปเนาะ ข้อที่ 20 ของเราเนี่ยก็จะกลายมาเป็น 100x กำลัง2นะคะลบ 20x แล้วก็บวก 1 คราวนี้ 100x กำลัง2เนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมีหลายคู่แต่สิ่งที่ไม่ยากกว่าคือตัวนี้ กับตัวนี้ข้างหลังเป็นบวกอันนี้เป็นลบแบ่งได้คู่เดียวคือลบทั้งคู่ก็คือ1กับ1ส่วนข้างหน้า100เนี่ยแบ่งได้เยอะมากเป็น 10x กับ 10x ก็ได้มันจะยากตรงข้างหน้านะคะแบ่งเป็น 2x กับ 50x ก็ได้ถูกไหมคะเพราะได้ 100 กำลัง2เหมือนกัน แบ่งเป็น 1x กับ 100x ก็ได้แบ่งอะไรได้อีกคะ 4x กับ 25x ก็ได้เพราะฉะนั้นคู่แรกจะเยอะมาก เราก็ลองดูก่อนนะคะว่าจะใช้เท่าไหร่ดี มีอีกไหมคะที่สามารถที่จะคูณกันได้ 100x กำลัง2อีกมีไหม เราลองคู่แรกก่อนถ้าเรายังนึกไม่ออก เราก็ลองเป็น 10x นะคะกับ 10x ก่อนแต่อย่าลืมว่าอันนี้เราต้องเป็นลบทั้งคู่นะก็เป็นลบ1ทั้งคู่ เอาเช็คหน่อยใกล้คูณใกล้ลบ 10x ไกลคูณไกล ลบ 10x รวมกันได้เป็นลบ 20x โอ้โหโชคดีมาก ได้คำตอบพอดีเลยคือลบ 20x งั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ 10x ลบ1แล้วก็ 10x ลบ1เพราะฉะนั้นครูย้ำนะว่าเรื่องนี้ เราจะไปใช้ในสมการกำลังสองก็คือบทที่3อีกหนึ่งรอบอันครูเน้นย้ำให้นักเรียนแยกตัวประกอบกลับไปทบทวนมันไม่ง่ายแต่ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนกลับไปพยายามทำมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรา นะคะ ลองดูค่ะสำหรับวันนี้ครูไว้แค่นี้